โอ้ยด้านล่างอยู่ไปเปิดทำไมวะ
Hello Viking เรามันอยู่ใน map Sonic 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 รอบนี้แหละเราจะไม่พลาด
อ่าเปิดกันเกิน
มาตามหา Sonic ดีกว่า เอ้ย
แล้วตอนนี้ผมผมจะไปละจะไปตลาด
มา ใครจะค้าเก่งก็มาเลย มาใน มาในล็อกโคอ่ะมาในโซนิก
นะ
อืม เข้าแบบเงงง เอ้ย เอาใหม่เอาใหม่ อ้ายไม่ถึง โอเค โซนิกอยู่แถวนี้สิ เดี๋ยวเขาเปิดกล้องกัน งับ โอ้ได้นี่อีกแล้วว่า โอเค เอาอะไรดีเอาต้องหาโซนิกให้เจอ ว่าชาวหาไม่เจอเลยเจอแต่ไอ้โก้ ไอ้ ไอ้น้องโซนิกไอ้เวน
ใต้
ว้ายนั่น
อืม
อืม หาให้เจอต้องหาให้เจอ อึ๊บ เฮ้ยเลยเลยเลย เอ้ย อืม
แล้วไง
เออแค่เหมือนกันเลย
ไม่ใช่
เออเราจับได้มาอยู่ตรงนี้ ถ้าเราไปตรงนี้ก็จะมองเห็น เฮ้ยหล่น <laughs>
ไม่ไม่
อืม โอ้ไม่ถึง
ไปไปไป
เดี๋ยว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 ค่อย rebirth ต้องหาโซนิกก่อน
ไม่
โซนิก แกอยู่ไหน ฉันหาแกไม่เจอเว้ย
ไม่มีอะไร เดี๋ยวรู้ป่ะเดี๋ยวรู้ป่ะ ไม่เหรอ อยู่ไหนไม่เอาไม่ไม่รู้เดี๋ยวเอาไปขึ้นถ่ายรูปก่อน
เอ้ยหล่น
อาบน้ำอ่ะ ไม่ถ่ายรูปถ่าย เอาให้ตายไม่ทัน
ไม่มีแต่เทวะ โซนิกอยู่แถวนี้เด้อ อืม
เขาเห็นต้อยกับพี่ไปเลยดู
โซนิก ไม่ต้องวันเนียนเลยนะฉันเห็นว่าแกในแถวนี้
เอาตัดเกงเฉยเลยเหรอ กับตัวแก อ๋อ ไม่แข็งหรอตัดเกงเฉย แล้วก็ผมก็ตัวเลยตัว
ไม่มีเลยแฮะ
ไปเล่นไปต่อย ต่อย
แดนออกไป แดนมองไกล
เอาเอามึงด้วย ได้ ไม่ต่อย
ๆมองไกลๆก็ไม่มีเว้ย Rebirth now เดี๋ยวค่อย rebirth ได้ไหมอ่ะ ต้องหาโซนไหนก็เจอ อ่ะ rebirth ก็ได้อ่ะ ขอใช้ยังอ่ะ แล้วสุดท้ายกูก็วิ่งต่อ
อืมเอาเรื่อง อืม อืม
วิ่งไปเลยลูกเลออน
ก็คือ
เฮ้ยเดี๋ยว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  สองพันห้า เอ้ยดีเลยว้า ขอได้ดี เออ แล้วโหที่ค่าเปอร์เอามาไหมอ่ะ ว้าว อีปิดสิบห้าเปอร์ เอออีปิดอีกแล้ว เฮ้ยใส่ทั้งอีปิด สวย เราได้ นี่ไง มันใส่ได้สามตัว
เรื่องของพี่วอลเลย
เออสามตัวจริงด้วยเว้ย มาตามต่อ
ไม่ใส่มา
เดี๋ยวไปเปิดที่สามดีกว่า หวังว่าเจอเพื่อนโซนิกนะ อืม
เรื่องแม็กนะแม็ก อืมเรื่องแม็ก
เอ้าที่หนึ่งเฉย อ๋อเฟรม
เออ
กูเล่นคนเดียว โอ้เพื่อนเลย
แก๊งอะไรเอฟหนึ่ง อะไรหนึ่งแล้ว อาร์ บี จี อ่า
อ๋ออยู่ในเบอร์ที่สามโอเค เดี๋ยวค่ะเวอร์ที่สามกัน นี่เวอร์ที่สองเวอร์ที่สามอยู่นู่น
ไม่คือความจริง
ไม่ถึง ไม่เป็นไร ไปเก่งได้ไงวะ
โหเก้านาทีอะห้องเลยนะ
อ่ะ นี่ไงพูดไปแล้วขาดคำ
นี่มันคือโผล่
เอ้ยเจอกล่องเจอกล่อง ขอเก็บกล่องแล้วกัน
เรื่อง
เออได้เลยค่ะเดี๋ยว ยังไงวันที่สาม ต้องผ่าน เคลออปี้โอเค เคลออปี้เหรอ ต้องผ่านเคลออปี้ ได้เลย ไปก่อนเลย ไอเราอาก่อน แล้วค่อยไปเคลออปี้
แล้วทำไมมันอย่างนี้ ผมที่แข็ง
อ้าวล้างมือแล้ว
สวยงาม ต่อไป
อืม
มา มา โซนิกฉันเลือก ฉันหาแกให้ได้โซนิก ฉันรู้แล้วแกอยู่แถวนี้ ทำไมเมื่อเช้าเจอว่าทำไมไม่เก็บ เฮ้ยเจอแต่น้อง เจอน้องโซนิกโอ้ เจริญ อึ๊บเอ้ย อืม เราก็จะโดดฝั่งนี้ดีกว่า เรารู้ว่ามันไม่เสียหายหรอก
เอฟเอฟ
นี่ไงเวอร์ที่สามเราค่อยไป
อืม
ขอผ่าน ตรงนี้ก่อน
อืมอืม อืม ไม่เป็นนาฬิกาครับ เรา
โซ่หนึ่งปัญหายากเหลือเกิน
เลิกทาน
ไปเวอร์สองกันแล้วกัน
ที่สี่ที่เป็นเรื่องทาน
เพราะว่ามันคลิปสิบสามนาทีแล้วเนี่ย อึ๊บโอเค เออเกือบ โอเคเวอร์ที่สามมาแล้วจ้า โอเคสลับไป
เย็น